อ้าวไปแล้ว <laughs> มาเร็วปลาฉลามมาแล้วปลาฉลาม
น่าจะใหญ่แล้ว
วิ่งหนีดีกว่าหนีขึ้นรถดับเพลิง
ไดโนเสาร์
เอาหูยตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ไหนที่นี่เลยที่นี่เลยโอ้ รถดับเพลิงใช่แล้ว เห็นปลาด้วยนี่นะคะรถดับเพลิงนะคะจอดอยู่ข้างเราเลยน้องภพเห็นรถดับเพลิงแล้วรีบลงมาดูเลยนะรีบมาถ่ายให้เพื่อนๆดูเลยนะมาสำรวจกันเลยโอ้โหนี่บันได โอ้เขามีตัววัดก๊าซอะไรเนี่ยเต็มเลยเนี่ยโอ้มีท่อฉีดน้ำเหรอ นี่เป็นท่อฉีดน้ำโอ้โหสายฉีดน้ำเยอะไปหมดเลย เต็มเลยเอานี่ก็ท่อท่อน้ำปะ โอ้อันนี้ก็พวกตัววัดอะไรเนี่ยเต็มไปหมดแรงดงแรงดันโอ้โห แล้วในนี้มันต้องมีเครื่องมืออะไรด้วยเปล่า ไม่น่าน่าจะเป็นน้ำเนาะ โอ้นี่มีบันไดด้วยนะ โอ้คันใหญ่มากเลย อุ้ยมีปลาอยู่ในนี้ด้วย ปลาลูกปลาปลาดุกโอ้มีปลาดุกมันลอยน้ำอยู่ โอ้โหน้องภพปีนรถดับเพลิงแล้วนะฉีดน้ำดับเพลิงนะอยากลองฉีดดับเพลิงจังเยอะอย่าลูกเหรอ
แต่ป๊าป๊าว่านะถ้าเกิดน้องภพจับนี่ปิว
เออ โอ้ใช่เพราะมันดักมันแรงใช่แรงดันมันเยอะน้องภพจับสายดับเพลิงแล้วปิ้วเลย
มันแรงดัน ไดโนเสาร์
อันนี้พวกวัดอะไรก็ไม่รู้นะอ๋อแก๊สไง pressure ความดันก๊าซโอ้โหนี่ก็ตัวเลยอะไรปิดเปิดเนี่ย น้องภพอย่าไปบิดอะไรของเขานะน้ำพุ่งฟูดเลยนะ ขอดูเฉยๆเนาะเฮ้ยโอ้มีอุปกรณ์ด้วยอ่ะขวาน เอาไว้แบบว่าตึกตึกอะไรที่มัน
ใช่ประตูเปิดไม่ออก
ถล่มลงมาเอออะไรอย่างนี้จะได้ช่วยคนได้โอ้ดูสายสิสายใหญ่มากอะทุกคนนี่ดูเท่ามือเลยเป็นสายเอาไว้ดูดเพื่อที่จะเออเอาไปใส่ถังนี้แล้วก็เอามาลดไปไปปล่อยอีกทีนึงเอออันนี้เอาไปจุ๊บใส่กับท่อที่สบายดับเพลิงแล้วอันนี้เปิดปิดเนี่ยเปิดปิดปึ้งปึ้ง
น่าจะน้ำน่าจะน้ำ
อันนี้ก็ใช่ใช่อันนี้ก็ใช่เปิดท่อปิดท่อดูแล้วเป็นวาล์วโอ้นี่เขามีนี่นั่งนั่งพนักงานก็นั่งตรงนี้โอ้โห คันนี้อย่างเท่เลยเบอร์หนึ่งด้วยนะ number one วันนี้น้องภพนะมาวิ่งเล่นข้างรถดับเพลิงเลยนะ เห็นปลาเหรอ โอ้นี่น้องภพกำลังดูปลาอยู่เลยนะ ปลาเยอะแยะเลยลูกปลาเล็กปลาน้อยนะแล้วก็มีปลาดุกด้วยนะ โอ
แต่น้ำมันกระเพื่อมกระเพื่อมอย่างนี้ป๊าป๊าน่าจะ
้ เฮ้ย น้ำกระเพื่อมตัวใหญ่เหรอ
กลัวจะมีอะไรแล้ว เออ
ตัวใหญ่เหรอ
ใหญ่จังเลยเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วปลาฉลามมาแล้วปลาฉลาม
น่าจะใหญ่แล้ว
วิ่งหนีดีกว่าหนีขึ้นรถดับเพลิงแล้วหนีขึ้นรถดับเพลิงแล้ว นี่ทุกคนเห็นนกปากห่างไหม เออเดี๋ยวเราจะเดินไปใกล้ๆเดินไปใกล้ๆไปถ่ายหน่อยสิ อย่าเสียงดังนะ ดูซิว่ามันจะให้เราเข้าใกล้ได้แค่ไหน โอ้ยมันจะเริ่มหนีแล้วเริ่มถอยแล้วเริ่มถอยแล้ว มันเริ่มถอยแล้ว เพิ่งถอยเราขอถ่ายใกล้เฉยๆ อ้าวไปแล้ว <laughs> โอ้ขึ้นฟ้าไปแล้ว เย้ โหจระเข้โอ้ยเป็นสิบสิบตัวเลยนั่นนะนี่นี่แมคโครที่เราถ่ายกันเมื่อกี้นี่นะคะนี่เรามาอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ด้านหลังแมคโครเขาพายเรือเก็บฝักบัว
นี่นะคะ
เอาบัวไปขาย
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.